หมอเสดียงอาวุโสนั้นท่านเคยมีประสบการณ์ในการออกจับช้างป่า 1-5 เชือกนะคะ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับหมอช้างที่เป็นหมอช้างรุ่นสุดท้าย ซึ่งณบัดนี้แทบจะไม่มีการสืบทอดต่อในตำแหน่งหมอช้าง เนื่องจากว่าการคล้องช้างป่าเราไม่สามารถทำได้นั่นเองนะคะตำแหน่งหมอช้างที่เป็นตำแหน่งสูงสุดนั้น เราเรียกว่าครูบาใหญ่ค่ะ ซึ่งครูบาใหญ่จะทำหน้าที่แทนพระครูสามารถประกอบพิธีกรรมต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับชาวช้างได้ทั้งหมดนะคะ
ดูค่ะโอ้
แล้วก็จะต้องมีประสบการณ์ในการจับช้างป่า 10 ถึง
ชุดของ
15 เชือกเลยทีเดียวค่ะ
พลายงาม เอ้ยสวยสวยชอบแม่นางชอบผ้าคลุมหัว ชอบผ้าคลุมหัวของพลายงาม ชอบผ้าคลุมหัวของพลายงามสวยดี
ค่ะและนั่นก็คือความยิ่งใหญ่นะคะของช้างสุรินทร์ซึ่งในขณะนี้นะคะช้างเชือกงามก็กำลังส่งท่านผู้มีเกียรติที่บริเวณ
เป็นระยะนะคะเป็นระยะสวยมาก
ที่ขึ้นช้างที่เราเรียกว่าเกยนะคะเพื่อที่จะให้ท่านผู้มีเกียรตินะคะเข้าไปนั่งชมร่วมกันกับ นักท่องเที่ยวและท่านผู้ชมทุกท่านนะคะเมื่อสักครู่นี้ดิฉันเห็นท่านวัฒนธรรมจังหวัดด้วยนะคะ
เบียดเขาอยู่ตรงนู้นนะคะ
สุภาพสตรีสาวสวยนะคะคุณอารีป้อมศรีดาอยู่ไหนคะค่ะ
สูเอาเดี๋ยวก็ได้กลับแล้ว
ค่ะมาด้วยค่ะ
<laughs>
ยินดีมากๆค่ะ และวันนี้นะคะถือว่าเป็นความยิ่งใหญ่นะคะแล้วก็เป็นบรรยากาศที่ น่าประทับใจอย่างยิ่งค่ะและเชื่อเหลือเกินว่าตลอดการแสดงประมาณ2 ชั่วโมงนั้นท่านจะได้สัมผัสถึง
อันนี้งามโชคนะคะงามโชค
มนต์เสน่ห์ ของ ช้างสุรินทร์มนต์เสน่ห์ของเมืองสุรินทร์ร่ำรวยมากคั่งด้วยศิลปะวัฒนธรรมประเพณีพื้นถิ่นที่เป็นเอกลักษณ์ที่โดดเด่นจริงๆค่ะ
น้องลูกชายแม่นาง บูหยาค่ะ บูหยาแน่ โอ้ย
สบายๆค่ะ นะคะ
อันนี้บุฟเฟ่ค่ะ บุฟเฟ่ย่า
ช้าง นะคะได้เข้าตำแหน่ง
เออ ช้างๆก็เลยจะรวมกันเยอะเป็นพิเศษนะคะ
ทำการแสดงสักครู่หนึ่งก่อนนะคะ
เออ
ซึ่งในระหว่างนี้นะคะพื้นที่ที่ใช้เป็นคอกช้าง
งามโชค แป้งหมดกระป๋องยังลูก
จุดพักคณะผู้แสดงนะคะจะอยู่
ไม่ได้ทาแป้งค่ะ
ด้านหลัง สองข้าง
ไปถูเอากับ
ก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะคะว่าในระหว่าง
พี่โอเล่ค่ะเพิ่นไปถูสีเผือกน้ำพอโอเล่เพิ่นมา เพิ่นบ่ได้ทาแป้งค่ะ
นะคะขอความกรุณาทุกท่านได้นั่งอยู่บน
ไปถูสีเผือกกับพ่อโอเล่เขา
นั่งชมบนบันไดนะคะ เรา
ดู
ขอฝากทุกท่านจะได้เดินลัดสนามการแสดง
อ้อนกันกับพี่เมย์แล้ว
หรือแม้กระทั่งการเดินไปด้านหลังของกำแพงทั้งฝั่ง
อืม พี่สาวอยู่กับพี่สาวค่ะจอยออกฉากยังครับกำลังจะออกค่ะพ่อกำลังจะออกฉากค่ะ
เมืองและ การแสดง
ตอนนี้รอข้างในเขาเคลียร์สนามอยู่กำลังจะออกฉากค่ะ
ค่อนข้างจะ มากแล้วก็รอบคอบมีความละเอียดมากๆและที่สำคัญอย่างยิ่งช้างเยอะนะคะท่านเข้าไปตรงนั้น
คุณค่ะ เฮ้ยบูขึ้นไปกินทั้งเทิงคุณแม่
ก็ขออนุญาตนำเรียน
คุณน่ะคุณน่ะปีนแล้วปีนแล้ว
แบบนี้ค่ะ
เออ คักเลย แม่นกินหรือแม่นหยังน่ะ เออ <laughs> พี่เมย์อยู่ข้างหลังนะ ดูดูดูทำดูทำโอ้ยโอ้ยโอ้ย จะเอางาน้อยตักหญ้าป่ะลูกฮะจะเอางาน้อยตักหญ้าสิลูก <laughs> โอ้ยเนาะ จะเอางาน้อยตักหญ้าป่ะลูกฮะ โอ้เห็ดบ่เห็ดเอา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 ตักมาตักมา
ก็จะ
ตักมาให้หมูเขากินน้ำเออ
ด้วย
<laughs>
ซึ่งในการแสดงชุดนี้นั้น
ตักมาเออตักมาให้หมูเขากินน้ำ
5องค์การแสดงหรือว่า5ฉากการแสดง องค์ที่1ชื่อว่า
สู้ๆนะบักใจขอบคุณค่ะเบิ่งเห็ด <laughs> กองนี้ของจอย
องค์บ้าน สุรินทร์ ในองค์นี้จะสื่อแสดง
เออหญ้ากองนี้ของจอยนะพ่อ <laughs>
ที่ได้ เพื่อถวาย
โอ้ยเนาะ เป็นตาซังคักค่ะ
และ การจารึก
พู้นนะพู้นนะ
พระราชวงศ์
<laughs>
การสร้างบ้านสร้างเมือง
จะแม่นคัก
รุ่งเรือง เป็นในไทยปัจจุบันภายใต้พระบารมีสยาม
โอ้โฮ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  แหมทำไมผมตักไม่ได้สักทีเออๆได้แล้วได้แล้ว <laughs> พยายามจะตักหญ้าออกมาเหมือนคนอื่นเขาตักไม่ได้สักทีตักยังไงก็ตักไม่ได้ โอ้ ดูทำดูทำ